ถูกตราหน้าชาตินี้ไม่มีทางดัง เปิดชีวิตดีเจภูมิ ภูมิใจ จับจอบขุดดิน เปลี่ยนที่สองไร่เป็นเงิน ยี่สิบ ล้าน ทำเอาใครหลายคนถึงกับสงสัยหลังดีเจภูมิ พิธีกร ดีเจ และยูทูบเบอร์ชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ภาพตังกองโตที่มูลค่าหลายล้าน พร้อมกับบอกว่าครั้งหนึ่งเคยโดนดาราสาวดูถูก โดยดีเจภูมิเล่าว่าตอนเด็กๆเคยแต่งหน้าอยู่ก่อนเข้ารายการ แล้วมีดาราสาวท่านหนึ่งเดินเข้าบอกว่า Get out I'm more important than you ออกไป ฉันแต่งก่อน ฉันสำคัญกว่าเธอ ปัจจุบันผมยังเคยโอนตังไปช่วยเขาตอนที่เขาลำบากอยู่เลย ช่วงอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ ก็มีดาราอีกท่านหนึ่งบอกว่า ไม่มีทางดังหรอกหน้าตาไม่ดี ทุกวันนี้คนคนนั้นก็โทรมาชวน ไปกินข้าวด้วยจัง ดีเจภูมิได้บอกอีกว่าอย่าไปฟังคำพูดและความคิดของคนเยอะที่เขาบอกว่าทำไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้ แต่มันแปลว่าถ้าเป็นเขาเขาคงคิดว่าตัวเองทำไม่ได้มากกว่า พร้อมกับทิ้งท้ายว่าส่วนเงินนี้ใครก็ไม่รู้ ยืมถ่ายด้วยเฉยๆ ไปกินดีกว่า ดีเจหนุ่ม ดีเจภูมิ ดีเจหนุ่มมากความสามารถผู้ที่เป็นไอดอลของการใช้ชีวิตและการหาตังของใครหลายคนไปแล้ว และล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพขับเฟอร์รารี่แวะกินข้าว ร้านลาบข้างทาง โดยมีแคปชั่นว่า ร้านโปรดหน้าหมู่บ้าน ติดดินแต่บินได้ขับรถหรูแต่ยังกินข้างทางได้ ติดดินจริงๆ โดยรถที่ดีเจภูมิขับไปกิน สูงถึง ยี่สิบหก ล้านเลยทีเดียว หลังจากมีโอกาสได้สัมผัสวิถีชีวิตการทำเกษตรจากการทำรายการคนหัวครัวสำหรับดีเจภูมิ ภูมิใจ ตั้งสง่า นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้คลุกคลีกับชาวบ้านชาวไร่ชาวนามากขึ้น ทำให้มีแนวคิดอยากช่วยเหลือกระดูกสันหลังของชาติที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการผลิตอาหาร ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ซึ่งคนเหล่านั้นทำงานหนักแต่ก็ยังไม่หลุดพ้นจากความจนสักที ทำไมชาวบ้านชาวไร่ชาวนา ยิ่งเหนื่อยยิ่งจนวันนี้ผมคิดออกมาได้อย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหน แต่วันนี้ผมลองลงมือทำอยากเปลี่ยนที่นาได้เป็น ยี่สิบ ล้าน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ